การกลับชาติมาเกิดหรือการระลึกชาติได้ของคนหลายๆคนที่เคยปรากฏในรายการ Discovery ซึ่งฝรั่งพยายามพิสูจน์ว่าวิญญาณมีจริงตามหลักพุทธศาสนาไม่ใช่วิญญาณแต่เป็นเรื่องของสัตว์ตามที่พระอาจารย์ได้อธิบายใช่หรือไม่ก่อพระอาจารย์ได้โปรดอธิบายกระแสะจิตของบุคคลเหล่านั้นด้วยครับใช่ก็คือตัวสัตว์การบัญญัติเขาเขาไม่รู้จักคําว่าสัตตานัง แล้วเราก็ก็ไปไปใช้คําของเขามาดังนั้นเ,เรื่องของการบัญญัติศั์ต่างๆในระบบของธรรมชาติเนี่ยต้องใช้สั์ตามพระศาสดาเพราะว่าพระองค์เป็นสับปัญญูรู้ทุกเรื่องทุกแง่ทุกมุมสาวกไม่ได้รอบรู้ระบบของธรรมชาติทั้งหมด ส่วนกระแสจิตของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยผู้เจ้าบอกแล้วว่าสัตว์บางพวกเนี่ยระลึกถึงภพชาติเก่าๆได้บางพวกระลึกไม่ได้บางพวกระลึกได้บ้างระลึกไม่ได้บ้างอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของสัตว์ตาหนังที่ที่เข้าไปเกิดในที่ใดๆอยู่แล้วนะไม่ไม่เหมือนกันมนุษย์บางคนก็ระลึกได้บางคนก็ระลึกไม่ได้ไปเกิดเป็นเทวดาเทวดาก็ระลึกได้ว่าเออสมัยเป็นมนุษย์นะั้นเคยทําอย่างนี้ปฏิบัติธรรมที่นั่นที่นี่นะอ่านะ ก็เป็นสัตวตานางประเภทที่ระลึกได้แต่ระลึกได้สุดตลอดไหมไม่ระลึกได้นิดหน่อยหน่อยนถ้าพวกมียานอย่างรู้ก็ระลึกได้ไกลหน่อยแต่สุดไหมไม่สุดมีผู้ชารูปเดียวที่ระลึกได้อย่างไม่มีประมาณต้องการถอยไปเท่าไหร่ก็ได้นั้นสังสารวัตนี่มันหาที่จบไม่ได้ ขนาดยานอย่างรู้ของผู้เจ้ามีมากมายก็สังสารวัตก็มีให้ดูอยู่ตลอดเหมือนกันถ้าผู้เจ้ามานั่งพยากรณ์แต่อดีตอนาคตก็ตายเปล่าเกิดมาเลยไม่ได้สอนอริยสัจสี่พะขนาดภิกษุนั่งดูอดีตไปได้วันละแสนกับไปนั่งดูตลอดทั้งร้อยปีก็ตายเปล่าตายไปสี่รูปแล้วสังสารวัตก็ยังมีให้ดูตลอดจึงไม่มีประโยชน์กับการไปดูอดีตอนาคต พระโสดาบันจึงวางความเห็นตรงนี้ได้แล้วว่าปุพานตานุทิฏฐิคือความเห็นปลาลบผันเบื้องต้นอยากไปรู้อดีตกับอภรตานุทิฏฐิความเห็นที่ปลารลบผันเบื้องปลายโสดาบันเนี่ยวางได้ไม่สนใจนะเพราะพระโสดาบันก็กําลังจะปล่อยวางขันธ์ห้าอันเป็นในปัจจุบันจะรู้ว่าในอดีตก็เป็นเพียงขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอนาคตที่จะมาถึงก็เป็นเพียงขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจะไปสนใจอะไร เพราะขันห้าเป็นปัจจุบันก็กําลังถ่ายทอนความยึดมั่นถือมั่นอยู่ก็เลยจะไม่สนใจกับทิฏฐิคือความเห็นที่ไปสู่ขันเบื้องต้นและเบื้องปลายนะเรียกปุกพันตานุทิฏฐิกับอปรันตานุทิฏฐิคนที่เป็นโสดาบันจะปล่อยวางตรงนี้ได้